สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stickman War History Battle นะครับ ไปลุยกันต่อ ตอนนี้มีเพชรอยู่ 1,640 พี่อาร์มควรเอาอะไรดี <laughs> ไอ้รถถัง <laughs> พี่อาร์มเอารถถังอีกหนึ่งระดับแล้วกันนะครับ จะเป็นอะไร ไม่ใช่รถถังแล้ว คราวนี้กลายเป็นรถยนต์ แต่ก็ยังมีปืนใหญ่อยู่ โอเคครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ แคมเปญ Age of Discovery ครับ ยุคแห่งการสำรวจ มาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไร จะเจอศัตรูแบบไหน ภารกิจที่ 49 ครับ ยุคแห่งการสำรวจทำลายฐานฝั่งตรงข้าม พี่อาร์มควรเอาอะไรออกมาก่อนดี ปืนใหญ่ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ปืนใหญ่ออกมาก่อนโอ้เข้ามาแล้วครับ พี่ก็ถือดาบมาเลยครับผม หวดบ้านยังโหดเรียบร้อย ถึงก็กลับบ้านกันเลยเดียวครับของเขาก็มีม้ามาเหมือนกันนะ โอ้โหเขาบังอาจมาบุกเราเหรอ น่าจะโหดขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน มันเป็นไปบ่อได้ยัดหน้าเข้าไป เดี๋ยวถอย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  ถอยไปยิงไปครับ ได้เหรอ ถอยไปยิงไป ดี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 เดี๋ยวพยายามเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อน อยากได้เป็นใน รถถัง 3,000 อ่ะอยากลองดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวยิงเข้าไป โอ้โหเขาหวดเขาหวดเขาหวดเดี๋ยวก่อน หันกันไปยิง แล้ว reload ครับ reload แล้วหันกันไปยิงอีกไม่ได้โดนอะไรเลย หันกันไป บึ้มอ๋อเป็นไงล่ะ ถึงก็ตายเลยทีเดียว โอเคโอเคโอเคออกมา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  มั่วกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ค่อยๆไป ค่อยๆออกแบบนี้ ออกมารถยนต์มาแล้วครับ พยายามเล่นรถยนต์บ้าง ไป ลุย กระเด้งกระดอน ถอยถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวรถยนต์แตก เขาเรียกว่าความต่างของเทคโนโลยีเพื่อน ไม่ใช่โรยี โลเย เทคโนโลยีจะมาโรอะไรครับ พี่อาร์มว่าก็มีแววจะจบได้เหมือนกันนะ โอ้โห บึ้มบั้มที่ป้อมเลือดหายเกือบครึ่งครับ โอ้โห รถ2คันนี้ถึงก็จบเลยทีเดียว จริงๆก็มีปืนใหญ่คอยยิงช่วยเราอยู่ด้วยนะ ปืนใหญ่เขาเรียกว่าอะไร ปืนใหญ่ตั้งพื้น ลากพื้น ทีนี้เราก็สามารถเปิดกล่องได้แล้วนะครับ ได้เป็นอะไร โอ้ ได้เพชรน้อยจัง 75 เพชรเอง พี่อาร์มไม่เอาคูณ2แล้วกันนะ ถ้าปืนใหญ่ไปอีกหนึ่งระดับล่ะ เดี๋ยวพี่อาร์มลองดู ก็เป็นปืนใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้เป็นปืนใหญ่ที่น่าจะแรงกว่าปกตินะครับ ภารกิจที่ 50 ยุคแห่งการสำรวจทำลายฐานฝั่งตรงข้ามครับ เฮ้ย เอาปืนใหญ่ชนิดใหม่เอามาลองดูก่อนเลย เขานี่มาเป็นปืนครับ ต้องเจอกับปืนใหญ่ อู้ทีเดียวตาย ว้าว แรงอยู่ เราจะผ่านไปได้แบบง่ายๆ สบายๆ เพราะว่าปืนใหญ่เราโหด ดูเนี่ยอย่างใหญ่ครับ คนนี่เข็น2คน มาแท้งปืนใหญ่เหรอ แท้งได้เหรอเพื่อน มันก็ทำของมันได้เนาะ ระเบิดทิ้งไว้ ยูนิตภาคพื้นธรรมดาโดนปืนใหญ่ทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ถอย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 ก่อน ถอยก่อน ถอยแล้วยิงถอยแล้วยิงครับ อย่าไปยืนแทงครับเดี๋ยวจะตายเอาโอ้โหกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อน โอ้เกือบแตก ปืนใหญ่เลือดเหลือหุ่นเหลืออีกนิดเดียวเองโอเคเขาก็ไม่กล้าบุกเรามาแล้วล่ะครับทีนี้เราก็เก็บตังค์อีก200สร้างปืนใหญ่ออกมาน้องเขาบุกเข้ามาแล้วเก็บปืนใหญ่ไว้อย่าให้ปืนใหญ่แตกครับเอาป้อมยิงไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหมันก็ยิงเราหน้าดูเหมือนกันนะเราออกจากบ้านดีไหมออกจากบ้านนะดีแน่นอนเก็บลงเก็บแร่ก่อนครับเราได้ปืนใหญ่2แล้วโอเค ยิงบึ้มยิงบึ้มโอเคครับต้องปืนใหญ่3กระบอกครับ ถึงจะดี โอ้โหแค่นี้ก็โหดแล้วนะเขาออกมาแล้วครับเขาออกเราเข้าครับเขาเป็นปืนธรรมดาครับปืนเล็กของเราปืนใหญ่ครับ โอเค แล้วเรายิงไกลด้วยไง มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วใครบอกให้เก็บแร่เพื่อนไม่ให้เก็บ คนเก็บแร่ตายหมดเลยไม่มียืนป้อมเลยเหรออ๋อมียืนป้อมอยู่แต่ว่าเหมือนกับว่าเขายิงเราไม่ถึงมั้งครับเอ้ยถึงว่าถึงถอยก่อนถอยก่อน เอาแตกเฉย ที่ยิงแม่นเกินไง โอเคครับไม่เป็นไร ระเบิดกันเข้าไปโอ้โหม้าเขาก็ยิงปืนใหญ่เราโอ้โหของเขาก็มีปืนใหญ่มาเหมือนกันเหรอเฮ้ยแต่ของเรา ก็ของเราสองกระบอกนะของเราโหดนะครับโอเคแตกยางบ้านเราจะเอาแต่ปืนใหญ่ไม่ได้นะครับ รู้ละคราวนี้เดี๋ยวเอาเป็น unit อื่นบ้างออกมาสู้บ้างนะครับ มาแต่ปืนใหญ่นี่ชนะช้าเหลือเกินถ้าพูดถึง unit อื่นที่ต้องออกมาบ้าง พี่ยามเอาไอ้วัวเนี่ย คราวนี้เปลี่ยนเป็นรถเข็นครับ unit อื่นที่เราควรเอาออกมาสู้นี่ครับไอ้ตัวนี้เคยเป็นจอมเวทมาก่อนคราวนี้อ๋อเป็นทหารม้าเป็นทหารม้าที่มีปืนติดดาบปลายปืนด้วยแต่ว่าไอ้พวกระยะประชิดของเราที่ไม่ได้เป็นปืนนี่มันก็ <laughs> ยังเป็นยุคเก่าอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้อัพอะไรเลยภารกิจที่51ครับยุคแห่งการสำรวจต้านทานการบุกศัตรูต้านทานเหรอโอ้โหของเขามาเป็นทหารม้าเบิ่มๆครับเราควรเอาออกมาเป็นคนเก็บแร่ก่อนให้เขาเก็บแร่กันก่อนครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นรถยนต์ติดปืนใหญ่นะครับเราเก็บแร่ทีละ180อีก1นาที55วินาทีเขาจะมาบุกเรานะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาเข้ามาใกล้ๆป้อมเรานะครับคือให้เขายิงป้อมเราฟรีแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอารถโจมตีเขาทีเดียวรถมาละ1คันโอเคทีนี้ก็ซอสหวาตัวแทงครับแล้วทำไมเราไม่เอาเป็น spearman ไปแทงก็ไม่รู้นะครับจริงๆเราเอาคนเก็บแร่ ไปนี่ก็ได้นะแทงก็ได้นะครับเขามากันแล้วครับเขาจะรวบตึงกันไหมโอ้โหรวบตึงครับตึงจริงครับผม ตึงจริง ตึงจริงผมป้อมเกือบแตกโอ้โหโอเค วิธีได้ผลนะรวบตึงจริงนะแต่เราก็เกือบแพ้เหมือนกันโอเคผมภารกิจที่52ยุคแห่งการสำรวจต้านทานการบุกศัตรูเอาเป็นอะไรมาดีคนเก็บแร่มาก่อนสัก2คนพี่ยามต้องการเก็บแร่นะครับอยากได้เป็นรถยนต์เลยทีเดียวเก็บทีละ180กว่าจะสร้างกว่าจะอะไรอีกเอาเป็นม้ามาก่อนก็ได้มั้งเขา unit เขาเป็นอะไรครับยังไม่ออกมาเหมือนกันอ๋อนักดาบครับนักดาบเหรอแล้ว ม้าเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนจะสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้จริงๆครับ ต้องมีม้าเยอะๆหน่อยคราวนี้ฝั่งนู้นเป็นม้าเหมือนกันแต่เป็นม้าดาบของเราม้าปืนกลับเข้าบ้านด่วนๆครับแล้วออกมาสู้ยิงยิงบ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 ง โอเคแตกกันไปเราม้าปืนมีกันอยู่4คน ของเขาต่อไปจะเป็นอะไรครับของเขาก็ม้าปืนเหมือนกันกลับเข้าบ้านดีกว่าป้อมเราก็ยิงไม่ค่อยโดนด้วยนั่นน่ะ โอเคเอาคนเก็บแร่มาแทงครับนี่เอาคนเก็บแร่แทงกันแล้วนะตอนนี้นะ โอเค โอเค ตายกันไปไม่มีตังสร้างคนเก็บแร่ด้วยสร้างออกมาก่อนคราวนี้เป็นโอ้โหรถปืนใหญ่โอ้โห ยิงโดนไหมบึ้ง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 ไม่โดนครับไม่ค่อยโดนโอเคกลับเข้าบ้านแล้วก็หันมายิง นั่นแหละเอาคนเก็บแร่แทงไว้ มันวิ่งตามคนเก็บแร่ครับ แล้วเราจะสู้กับปืนใหญ่เขายังไงครับล่อมันดีกว่า มานี่มานี่มานี่มาหาเรานี่มาหาเรา นั่นแหละอย่ายิงเพื่อนเราโอเคใช้ได้ คราวนี้ปืนใหญ่สอง ล่ออีก ต้องล่อมันโอ้ยออกมาสู้ออกมาสู้โอ้โห โอ้โหตายครับผมใครเห็นก็ว่าตายล่อล่อล่ออย่าให้มันยิงโดนเรานั่นแหละ นั่นแหละซ้ายซ้ายขวาขวาอยู่อย่างนั้นแหละชืบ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 โอ้โหอะไรชืบไหนครับชืบไหน โอเคแตกหนึ่ง มันมีบล็อก damage ไง นั่นแหละครับ เฮ้ยหันมายิงเรานี่โอเค โอ้โหเกือบแพ้เฮ้ยเป็นเล่นไปม้าปืนเราโหดนี่ว่า ไม่ธรรมดาครับแต่ขอเอาป้อมก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้นะคราวนี้เป็นป้อม Castle Musketeer โอเคลุยกันต่อครับผมภารกิจที่53ยุคแห่งการสำรวจทำลายฐานฝั่งตรงข้ามขอม้าปืนมา2ก่อนเลยครับ ติดใจจากเมื่อกี้ครับม้าปืนโหดแต่ตอนนี้ป้อมเราก็โหดแล้วนะป้อม Musketeer ป้อมทหารเสือนั่นเอง เขาออกมาแล้วครับพร้อมกับทหารม้าปืน1คน เราก็ถอยสิครับเรามีม้าปืน อยู่คนเดียวจริงๆก็มี2เพื่อนมาช่วยแล้วยิงหน้ามันนั่นแหละโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว กลับก่อนเอาซอสบาดมาคนไอ้ swordsman มาคนหนึ่งพูดมั่วไปหมดซอสวงซอสบาดอะไรครับมันไม่มีครับเกมนี้ที่จะบังคับ swordsman แล้วก็เอาทหารม้าไป ไล่แทงไล่ยิงอ้าวตายไปเลยครับผมเรานะตายถอยกลับบ้านก่อนปะโถเอ้ยเอาคนเก็บแร่แทง คนเก็บแร่มันแทงได้อยู่แล้วล่ะมันโหด ไล่ยิงเลยครับตอนนี้ มาสู้กันด้วยทหารม้าปืน ใครยิงแม่นกว่าคนนั้นชนะโอเคตายไปครับโอ้ก็ใช้ได้อยู่นะม้าปืนแต่ว่าไม่มีอะไรสู้รถยนต์ได้เราก็จำเป็นต้องเก็บตังค์เอารถยนต์นะครับ เขาเข้าออกกันอยู่อย่างนี้แหละนั่นแหละยิงเข้าไปเยี่ยมโอ้สุดยอด เขาเข้าออกกันอีกแล้ว ยิงมันโอ้ไม่ได้ยิงเลย พวกนายนี่ยังไงเนี่ยเพื่อนเฮ้ยได้รถยนต์แล้วครับ ปัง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 เราไปยิงโดนแต่ swordsman ของมันไง swordsman ของเขาเดี๋ยวยุคนี้ก็ถือปืนแล้วนะ swordsman เรายังไม่ได้ถืออะไรเลยครับเนี่ยดูดิเขายิงเราแล้วโอ้ตายเลย รถยนต์มาแล้วนะรถยนต์เรามาแล้วนะไปแล้วครับพี่ยาบังคับรถยนต์ละบึ้มหายไปก่อน บึ้มหายมานี่รวบรวบไปรวบตึงรวบตึงเฮ้ยมาทางนี้สิ นี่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 มาทางนี้มาทางนี้อ้าวอ้าวถอยถอยหลัง วิ่งกลับเรายิงนะเพื่อน ระเบิดบึ้มบั้ม ยิงเข้าไปยิงอีก ตายกันเข้าไปครับตายแล้วครับรถยนต์สุดโหดของเราโอ้โหระเบิด ไปโดนคนเก็บแร่แค่คนเดียวครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ระยะยิงของเขาระยะยิงของม้าปืนไม่ถึงรถยนต์เราเหรอเมื่อกี้นี้ นั่นมันทำให้อะไรเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะ ระยะยิงปืนใหญ่เราไกลกว่าโอ้ไกลกว่าบานครับ แล้วไม่ใช่รถยนต์ตั้งแต่แรกครับ คิดอะไรอยู่แล้วถอยแล้วเข้าแล้วเข้าเข้าเข้าแล้วถอยถอยถอยเข้าเข้าเข้าถอยถอย เข้ายิงเข้าไป รอรถยนต์คันที่3ดีกว่าครับสบายใจเอาคันที่3มาพอดีครับบอกว่ารอคันที่3คันที่3ก็มาเราสร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ลืมไปละสร้างอะไรไปบ้างรอรถยนต์คันที่4พอรอคันที่3ก็เอาคันที่4อีกความต้องการไม่มีวันสิ้นสุดโอเคครับยิงถล่มเข้าไปบึ้มบั้มโอ้โห แตกกันเป็นแถวครับกองกำลังเสริม นี่แหละ OP สุดๆโอ้โหแตกกันเลยม้าปืนเวลถัดไปโอ้โห เรือบินจัดสิครับรออะไร เลขที่54นะครับยุคแห่งการสำรวจทำลายฐานฝั่งศัตรูเรือบินมาเลยไม่ต้องอะไรมากครับเรือบินราคา 2,000 โหราคาแพงนะ เมื่อกี้ม้าเขาราคา810นะครับพอขึ้นเป็นเรือบินปุ๊บ 2,000 เลยเหรอเงินเฟ้อไวมากครับ พี่ก็เฟ้อไวไปไงบางทีเขาเป็นม้าปืนมาครับเราเป็นเรือบิน โอ้โห ไอ้อย่างนี้แหละถึงจะมันโอเคลองยิงป้อมดู โอ้โห ยิงป้อมดูสิแรงไหม แรงโอ้โหแรงด้วยนะน่ะถ้าเป็นเล่นไปแรงนะครับถอยหลังมานิดนึงครับ เขาก็พยายามมาตีเราแต่เขาไม่สามารถจะตีเราได้ครับต้องเป็นอาวุธปืนเท่านั้นถึงจะตีเราได้ถอยกลับก่อนมันโดนป้อมยิงอย่างนั้นเราก็เจ็บเหมือนกันนะเอาสิปืนยิงเราสิ ถ้าเป็นดาบนะทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน แต่ต้องเป็นปืนเท่านั้น เอาละครับพี่อาร์มได้ของสนุกแล้วครับ Airship Ready บึ้มโอ้ไม่ตายแค่เห็นกันว่าตายแต่ก็ <laughs> ตลกดีว่ะเอ้ย แล้วมันเหมือนจะ reload ได้ไวด้วยนะเนี่ย ยิงรัวอยู่เหมือนกันนะครับโอ้โหบึ้มบั้มเรามีกองกำลังทางอากาศแล้วก็ทางบกนะครับนะตอนนี้นะเป็นปืนใหญ่เป็นปืนใหญ่ทั้งนั้นครับเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าไงนะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปละเรานี่เทคโนโลยีล้ำหน้าเขาครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขามาเป็นปืนใหญ่เหมือนกันครับเราก็เดี๋ยวเราเอารถยนต์ออกมาบ้างดีกว่าไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะเฮ้ยปืนใหญ่มันยิงไม่ถึง ปืนใหญ่รถยนต์ยิงไม่ถึง airship โอ้ถึง นึกว่าไม่ถึงมันก็จะโกงเกินไปนะครับ Airship Ready โอ้โห ตายกันเป็นแถว จบเกมเลยดีกว่า สนุกดีอะ <laughs> พี่อามชอบ Airship Ready ภารกิจที่55ครับยุคแห่งการสำรวจต้านทานการบุกศัตรูครับ ต้านทานด้วยปืนใหญ่ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับไม่ใช่ปืนใหญ่ Airship ครับผม มาแล้ว ไปบุกเลยดีไหมเนี่ยเขาออกมาเป็นอะไรก่อนครับดูก่อน ไม่รู้แหละ เรารออยู่ตรงนี้แล้ว อ๋อเขาก็ปืนเหมือนกัน โอเคโอเค เฮ้ยโอ้โหยิงแรงยิงแรงเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขายิงแล้วติด stun นั่นแหละ โอเค เฮ้ยแรงว่ะ กลับบ้านดีกว่า ปืนพี่มันโหด เราต้องระวังตัวนิดหนึ่งนะครับ เปรี้ยวไม่ได้นะ ถึงแม้จะเป็น airship แล้วนะครับถอยกลับบ้านก่อนครับ เอาคนเก็บแร่แท้งประมาทไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะเป็น airship โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ม้ามันพิ้ว เฮ้ย แต่เรามี ปืน2กระบอกแล้วนะ airship สองลำแล้วนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เห็นไหมม้าพิ้ว ม้าพี่ก็พิ้วเกินไงบางที airship เรายิงไม่โดน ระเบิดตายไปก่อน ยังไงต่อครับ ฝั่งนู้น โอเคมาเป็นม้าปืนม้าดาบ ไม่ต้องกลัว ถ้าเป็นม้าดาบไม่ต้องกลัวกลัวแต่ม้าปืน เพราะมันยิงเราได้นะครับ คนเก็บแร่แท้ง โอ้โห เดี๋ยวกลับเข้าบ้านก่อน ม้าปืนนี่อันตราย อันตรายกับเรือเหาะเรามาก โอเค ตายกันไปก่อนครับ เราควรมีกองกำลังภาคพื้นดินบ้างนะ นี่ใครเนี่ย ม้าดาบ โอเค ถ้าม้าดาบไม่ต้องกลัว ม้าดาบเราสู้ได้ มันก็จะยืนให้เรายิงฟรีๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาปืนใหญ่ภาคพื้นดินบ้างนะครับ อาจจะเอาเป็นปืนใหญ่ธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องรถยนต์หรอก ทำไมเราไม่เอา unit ธรรมดาบ้างครับ มาแต่ปืนใหญ่ โอ้โห เขามาแล้วครับ คราวนี้เป็นม้าดาบครับ เอ้ย ม้าปืน ม้าปืนกลับเข้าบ้านก่อน เราก็เอาคนเก็บแร่แท้งนั่นแหละ ให้มันรวบๆแล้วก็ยิง อ้าว ชนะแล้วครับ กองกำลังภาคพื้นยังไม่ออกเลยครับผม พี่อาร์มคงยังไม่อัพอะไรนะครับ แค่นี้ก็โอเคละ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับ ภารกิจที่56ครับ ทำลายฐานศัตรูนะครับ ภารกิจก่อนเข้ายุคนโปเลียนนั่นเองเนาะ นโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับ จักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส เรือเหาะพร้อมประจันบานแล้ว บึ้ม โอ้โห เขาเป็นปืนใหญ่ครับ ปืนใหญ่เขายิงเราไม่โดน ใช่ไหม ไม่โดน เมื่อกี้เห็นไม่โดน ไหนยิงเรามาอีกทีซิเพื่อน คราวนี้มาเป็นปืนใหญ่ โดนแล้วครับ คือปืนใหญ่ถ้าเกิดเป้าหมายมันเคลื่อนที่เนี่ย ก็ถือว่า ฟาวเลยนะ มันยิงเป้าหมายเคลื่อนที่ไม่ค่อยโดนนะครับ เราไปกวนเขาแม่เขาเก็บแร่ดีกว่า อย่างน้อยคนเก็บแร่ตายไปก่อน มีเอาปืน <laughs> มายิง เรือบินเราด้วย airship เราด้วยนะครับ ระเบิดตายกันไป การมี airship เนี่ย อะไรก็สบายขึ้น มาแล้วครับ คนเก็บแร่ โอเค เขาเข้าออกกันอยู่อย่างนี้ ยิงมัน ไม่โดนคนเก็บแร่ฮะ เราฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่หมดจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเค ยิงตายไปก่อน ไม่ตายด้วย โอ้ตายละ ไม่มีคนอยู่บนป้อมแล้วอ้าวมาครับ มีอยู่บนป้อมแล้วครับ เรากลับบ้านก่อนครับ คราวนี้มาเป็นกองกำลังภาคพื้นนะครับ ปืนใหญ่แบบเขียนกับ รถถังของเขานั่นเอง กองกำลังเสริมเขามาแบบนี้ โอ้อย่าให้เขายิงโดนเรานั้นน่ะ เราโดนเป็น area เราก็เจ็บเหมือนกันนะครับ โอเค airship ออกมา ยิงระเบิดฐานทัพให้แตกไปเลยเรียบร้อย โคตรโกงบอกเลยโอเคครับผม สนุกมากเรือบินมาแล้ว แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราไปลุยยุคนโปเลียนกันต่อนะครับโอ้โหไปถึง steampunk สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองยุคสงครามเย็น ยุคสมัยใหม่ cyberpunk แล้วก็ออกอวกาศมั่วซั่วกันไปหมดเลยสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZgamer และเกม Stickman History Battle ต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม